พาะเราสวดมนบูชาพระรัชาตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปก็ให้ทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาเบาพอสบายๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนขอร่างกายของเราอย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งตึงหรือเกร็งนะจ๊ะให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว และกันนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไปทวนมาจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เราได้มานั่งฟังธรรมกันได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัย รวมเป็นดวงบุญใสใสติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเหนือสะดอขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นดวงบุญที่ใสบริสุทธิ์ กระดุดเพชรลูกที่จรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยหรือใสเหมือนน้ำแข็งเหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะให้ใสบริสุทธิ์กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันพินนะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่งนิง่งนุ่มนุมเบาเบาสบายสบายไปที่กลางทวงบุญนั้น หยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะแม้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเพราะดวงบุญก็มีอยู่แล้วในตัวของเรา แต่ว่าเป็นของที่ละเอียดบริสุทธิ์เราจะเห็นได้เมื่อใจของเรานะละเอียดเท่ากับดวงบุญนั้นซึ่งใจจะละเอียดได้นั้นก็ต้องหยุดใจนิ่งนุ่มเบาสบาย อย่างต่อเนื่องพอถูกส่วนก็จะเห็นเองเกิดขึ้นที่กลางกายใสบริสุทธิ์กระดุดเพชรรลยยิ่งกว่านั้นใสเกินความใสใ,ใดๆเป็นบอกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเราตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจา้าเพราะฉะนั้นให้อาจัยหยุดนิ่งๆนมๆเบาๆสบายๆและก็ทำความรู้สึกเหมือนตัวของเราเนขยาย ใหญ่ขึ้นดวงบุญของเราก็ขยายใหญ่ขึ้นครอบคลมุมตวงองเราขยายใหญ่ขึ้นครอบคลมุมสมาชิภายในบ้านของเราหรือผู้อยู่ที่ข้างเคียง ให้ทุกคนได้รับกระแสทานแห่งบุญนี้และทำให้เกิดความบริสุทธิ์และความสุขขึ้นมาในใจนึกขยายให้ครอบคลัวบ้านของเราเพื่อนบ้านของเราไปทั่วหมู่บ้านนึกขยา ให้ครอบคลุมไปถึงตำบลให้คนทั้งตำบลสรรพสัตท,ทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญพ้นจากทุกโศกโรกไปและสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ขยายไปครอบคลุมอำเภอจังหวัดประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านนานาชาติทั่วโลกใบนี้ให้โลกใบนี้ใสเป็นแก้วเป็นเพชรให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยที่อยู่กับโลกใบนี้ให้ใสบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน ที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใงชีวิตให้มีแต่ความสุขกายสบายใจให้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิตอบายไปสวรรค์มีความสุขในปัจจุบันมีความรักและปรารถนาดีซึ่งกันและกันให้ใจของเราขยาย ออกไปยังจักรวาลน,น้อยใหญ่ครอบกลุ่มดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวทั้งหลายหมื่นโลกธาตุแสนโกฏโลกธาตุอนันตจักรวาลขยายไปทั่วถึงขยายให้ทั่วถึงพบทั้งสาม ทางกามอาบอบภพกรูปบิพภพอารุภพให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากมลทินที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานของชีวิตให้ทุกคนสุขกายสบายใจให้ได้เข้าถึงพร,รัตนตรัยในตัว ให้มีความรักและปาถนาดีซึ่งกันและกันปราศจากความหวาดระแวงกันปราศจากความเป็นปรปักษ์ซึ่งกันและกันปราศจากความรู้สึกที่เป็นอริเป็นกาศึกเป็นสัตตูซึ่งกันและกันปราศจากความขัดแย้งกัน ให้มีแต่ความรักและปรารถนาดีซึ่งกันและกันส่วนใครที่หยุดใจได้แล้วเห็นดวงธรรมชัดใสสว่างกระจ่างอยู่กลางกายเหมือนเราลืมตายเห็นวัตถุภายนอกเลยยิ่งกว่านั้นก็ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงธรรมนั้น ใครหยุดใจได้เขาถึงกายภายในจะเป็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายรูปภูมหรือกายอรูปภูมก็ให้หยุดไปที่กลางกายนั้นอย่างสบายๆใครที่เขาถึงพระธรรมกายภายในเห็นได้ชัดใสแจ่ม ประจางอยู่ที่กลางกายเหมือนอยู่กลางอากาศที่ลงลๆว่างก็หยุดไปในกลางองค์พระพอถูกส่วนองค์พระทั้ง,งจะขยายออกไปแล้วก็มีองค์ใหม่พุดผ่านมาในกลางนั้นมาแทนที่เดิม ว่าใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่าและก็มีอนุภาพมากกว่าที่ทำให้กายวาจาใจของเรานะีใสสะอาดบริสุทธิ์ตามท่านไปด้วยให้หยุดใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะหยุดไปเรื่อยๆ นิ่งไม่เบาเบาสบายในหลักาธิษฐาจิตดนอนุภาพแห่งบุญทุกคุณดังกล่าวทั้งบุญที่เราได้จเจริญสมาธิภาวนาให้เราสมบูรณ์ไม่ได้ลบสมบัติครับสมบัติคุณสมบัติ ลาบยศสสรเสริญสุขมรผลนิพพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ให้อรลึกชาติได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยสร้างประมิเลื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งนรำบาปกรรมนัมใด ที่ทำให่ใจตกตำ่ำนำไปสู่อบาย mm. ก็อย่าได้กระทําให้ํำเนินชีวิตถูกต้องไม่ประมาทในการดาเนินชีวิตคิดสร้างบารมีอย่างเดียวไปจงกระทั่งหมดอายุขยมันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดุสิตรีวงบนพิเศษเขตบรมบริษัท มาถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบารมีก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้สมบูรณ์จะทำให้ได้สร้างบารมีได้สะดวกสบายจกนกระทั่งหมดอายุคไขไปทุกพบุุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งนำและขคตทิฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้เรายังสร้างบารมีอยู่ให้ร่างกายเราแข็งแรงราเสากโรคภัยแค่เจ็บอายุขไยยืนยาวสร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติเชื่อมโยงทรัพยาบให้เราได้มาสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักมาจากสิ้น ให้คร,บคอ,รอบครัวอบอุ่นเป็นครอบค,ครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เราได้เข้าถึงธรรมะที่พระสมัมมาสัมพุทธเจ้าเด้ยปรดลงปูกและคุณยาอาจารย์ท่านได้บรรลุอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้อย่างถูกต้องตรงไปตามความจริงทุกประการ Adik-adik akan